สวัสดีตอนเช้า ดูดิพี่น้องหมอกขาว เต็มหมอกหนาค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สเน็กว่ะ หมอกหนาแบบนี้จะไปโรงเรียนยังไงพะนะ โอ้ หนาวด้วยนี่ แต่ว่า
ไม่หนาวนะแต่ว่ามันมีหมอกเฉย
หมอกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เคยเห็นหนาแบบนี้เนาะเน็กเนาะ
ๆเออ
ส่วนมากจะเป็นฝนเป็นอะไรไปหน่อยอันนี้หมอกหนาโอ้พี่น้องหนูมองไม่เห็นไอ้ตึกเลยเด้อ
แม่ หมอกหนาขนาดมันมี
ดอกไม้ไอ้ต้นไม้กำลังแตกใบอ่อน
แม่ หมอก ไม่เห็นไม่เห็นแค่บนภูเขาเยอะๆนะ
อืม
แต่ว่าไอ้นี่มันไม่ได้อยู่บนภูเขา
เออ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนาะเน็ก
เออ
<laughs> วันนี้วันสุดท้ายวันศุกร์แล้วฉันก็จะหยุดแล้ว
โอ้ยยังมองไม่เห็นอะไรเลยตรงนั้นอ่ะ
มองไม่เห็นทางเลยพี่น้อง <laughs> เฮ้ย
โอ้
<laughs>
ไอ้ตรงนั้นไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นต้นไม้อ่ะ
เล็กตื่นเต้นหมอกหนาค่ะ <laughs> เพิ่นมองไม่เห็นอะไรเลย
อย่ามองไม่เห็นนะ
อือหือ
ฝนตกมันนี่
ไม่ตกหรอก หมอกมันหนามันเลยเหมือนน้ำมันจ่อยลงมาเลย มีเรือด้วยเห็นไหมทุกคน ที่ขายเรือ ดูรถอันนี้รถโบราณ <laughs> รถเก่าพี่น้องรถเก่า เห็นหวยหมดนั่นป้ายทะเบียน <laughs> ดูรถโบราณ <laughs> นั่งได้หลายคนเลยดิ
เออ
เอ้าด้านหลังคือโล่งแต่ไม่มีเบาะ
เรียกคุณปู่
<laughs> เอาผ้าหมามาเดินเล่นนี่เนาะแต่เช้าจะดึก ไม่เช้าดอกแต่2 โมงละจะกี่โมงแล้วเนาะ
เห็นเด็กน้อยเดินมาด้วย
1:47โอเค ไปข้ามถนนตรงทางม้าลาย
เดินได้กี่ก้าวแล้วตอนนี้510 ก้าว
โอ้มองไม่เห็นใครเลยได้ยินแต่เสียง
เออ
ได้ยินแต่เสียงพี่น้องดูทางไปโรงเรียนสนิท
ไปส่งถึงโรงเรียนเลย
เออจะไปส่งถึงโรงเรียนพะนะเดินไปเรื่อยๆนะมันก็มองเห็นเห็นไหมนะเดเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นเด็กหน่อย
อืม
<laughs> ไปเจอกันตอนเย็น
บ๊ายบาย
<laughs> เดินไปเรื่อยๆมันก็มองเห็นเลยนี่ <laughs> หลายคักพี่น้องหมอก โอ้ ดูกิ่งไม้ต้นไม้ยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเห็นไหม บาย ได้ยินแต่เสียงเด็กน้อยเดินข้างหน้า รถขึ้นไม่เห็นแสงไฟดูนั่น เห็นดำๆ <laughs> แสงไฟรถยังมองไม่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง ขับรถระวังกันเด้อหมอกหนาปาดเลยมึง เห็นไฟรถนิดเดียวพี่น้อง เบิ่งไอ้ต้นไม้อันนี้มันกำลังแตกใบอ่อนเด้อพี่น้อง ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเห็นสเน็กไหมหนู มืดตึ๊ดตื้อ แสงแดดไม่มีเลย สเน็กตื่นเต้นคัก เสียงตื่นมา นี่ก็เดินไปโรงเรียนยังไง หมอกหนาปะนี่ปะนะ ขนาดหิมะยังไม่กลัวเนี่ยเอ้ย มาเจอหมอกกลัวนะ กิ่งไม้แตกใบอ่อนๆ คือมะขามแตกใบอ่อน ดูเด็กหน่อย สองคนเดินไปโรงเรียน มองไม่เห็นสเน็กหรอกค่ะ สเน็กหายไปใน อากาศแล้ว <laughs> ได้ยินแต่เสียงเด็กหน่อยคุยกัน ไปเราก็เดินกลับบ้านไปชมบรรยากาศ <laughs> ขาวไปหมดเลย เด็กหน่อยคนหนึ่งมากัน โรงเรียนเดินไปไกลเด้อพี่น้อง15 นาที ถ้าเดินไวก็15ถ้าเดินช้าก็20เดินขึ้นเนินดา ดูดิ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ทางลงไปทะเล มองไม่เห็นทะเลละทุกทีจะมองเห็นทะเลพี่น้องอันนี้มองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นเลย เดินออกกำลังกายไปในตัว เอ้าใบไอ้เหลืองๆมันออกอะไรนี่พี่น้อง นี่ใบเหลืองๆนี่ ใบเหลืองๆมันเริ่มแตกแล้วตัวนี้ อยู่แต่ในบ้านหลายไม่ได้ออกมาดูสักที อู้หนาคักพี่น้องหมอกวันนี้ ใบอันนี้ เหมือนใบอะไรเล็บคุดบ้านเราเนาะ ลายคือกันเลยนี่ เป็นไม้ลาย คือต้นอันนี้พี่น้องแล้วแต่กิ่ง เหมือนเถาวัลย์เลย มันยังไม่ตายเลยพี่น้องนะมันกำลังแตกใบออกมา นี่เห็นไหม แตกใบอ่อนออกมาเห็นไหม หน้าหนาวเขาจะ ใบร่วงหน้าร้อนเขาก็จะเริ่มแตกใบออก โอ้ย ขาวไปหมดเลยครับ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเสร็จก็จะไปนอนต่อพี่น้องยังเช้าอยู่2 โมง เสียงนก บรรยากาศยามเช้าเช้า นับเวลา กลับหลัง <laughs> นับเวลากลับไทยพี่น้องเอ้ย เอ้ารถก็มาจอดอย่างตรงนั้น มาทำอะไรกันนะเห็นแต่มืดๆพี่น้อง โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย วันนี้เอาบรรยากาศขาวๆหนาๆมาออกมาหนาๆมาฝาก <laughs>